สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ My Way Thailand กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของ M-Flow ล้วนๆเลยนะคะ ที่ผ่านมาคุณผู้ชมสอบถามช่องของเรากันมาเยอะมากๆ ตั้งแต่วันที่เปิดให้บริการแล้วก็มีข่าวคราวตามมามากมายเหลือเกิน หลักๆ เท่าที่มีคนสอบถามเข้ามานะคะ สมัครยังไง จ่ายเงินยังไง และสำคัญที่สุดเรื่องของค่าปรับที่เป็นข่าวเป็นคราวกันไป เอาเป็นว่าวันนี้นะคะคำถามทั้งหมดชมคลิปของเราเดี๋ยวหาคำตอบให้ค่ะ
สำหรับมอเตอร์เวย์ทั้งหมายเลข 7 และหมายเลข 9 ตั้งแต่เปิดให้บริการนะคะ เรื่องของการชำระค่าผ่านทาง ก็เริ่มจากระบบเงินสดก่อนค่ะ จากนั้นในปี 2558 ก็เริ่มระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติ ซึ่งก็คือ M-Pass นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องของ M-Flow ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบ ซึ่งกรมทางหลวงก็เริ่มเปิดใช้บริการระบบ M-Flow ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาค่ะ โดยเริ่มจากมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 ก่อนนะคะ ที่ 4 ด่านค่ะ คือด่านธัญบุรี 1 ด่านธัญบุรี 2 ด่านทับช้าง 1 และด่านทับช้าง 2 ค่ะ แน่นอนนะคะ ตั้งแต่เปิดให้บริการมาโดยเฉพาะช่วงแรกๆ ก็มีคำถามเข้ามามากมายเหลือเกินค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องของ M-Flow กันโดยละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าต่อไประบบ M-Flow จะอยู่คู่กับการเดินทางบนมอเตอร์เวย์ทุกสายทางในอนาคต รวมถึงทางพิเศษหรือทางด่วนด้วยนะคะ ซึ่งทางพิเศษเขาก็จะเริ่มใช้ระบบ M-Flow ในเดือนกรกฎาคม 2565 ค่ะ โดยจะเริ่มกันที่ทางพิเศษฉลองรัฐ 3 ด่านก่อนนะคะ นั่นคือด่านจตุโชติด่านสุขาภิบาล 51 และด่านสุขาภิบาล 52 ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องมาศึกษาเรื่องของ M-Flow กันหน่อยนะคะ จุดที่เราพามาวันนี้นะคะ จะเป็นจุดบริการ M-Flow หรือ One Stop Service ค่ะ ซึ่งบนมอเตอร์เวย์ทั้งสาย 7 และสาย 9 ปัจจุบันจะมีอยู่ 4 จุดนะคะ สาย 7 จะมีอยู่ที่ศูนย์บริการทางหลวงบางปะกง ทั้งขาเข้าขาออกค่ะ ส่วนสาย 9 จะอยู่ที่จุดพักรถทับช้างทั้งขาเข้าและขาออกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปหาคำตอบทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของ M-Flow กันเลยค่ะ
แต่ก่อนจะไปติดตามทั้งหมดนะคะ ฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้กันด้วย คนจะได้ดูข้อมูลเรื่องของ M-Flow กันเยอะๆ และสำคัญที่สุดตรงนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องของเรากันด้วยค่ะ และวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันด้วยการไปสอบถามผู้คนแถวๆนี้กันก่อน เรื่องของ M-Flow กับปัญหารวมถึงคำถามที่เขาอยากจะให้เราไปหาคำตอบให้ค่ะ วันนี้มีปัญหาอะไรคะ
อ๋อพอดีว่าติดขัดปัญหาเรื่องชำระเงินที่ค้างจ่ายพอดีว่าในระบบเนี่ยมันไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ารถวิ่งผ่านแล้วแล้วก็ต้องมาชำระไงก็เลยเข้ามาขอความร่วมมือที่นี่
วันนี้คือมาสมัครเหรอคะ
อ๋อพอดีมันผมสมัครในแอปอยู่แล้วอะฮะพอดีมันมีปัญหา
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาสอบถามน้องเขา
ปัญหาอะไรคะที่เจอ
อ๋อผมสอบถามคือหลังจากใส่จนครบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็กดลงทะเบียนมันไม่สามารถดำเนินการได้
อันนี้หมายถึงขั้นตอนการสมัคร
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ วันนี้มีปัญหาเรื่องอะไรอะคะ
เรื่องให้รอบบิลนะครับ
อันนี้สมัครเป็นสมาชิกประจำ
สมัครแล้วครับ
อ๋อ
ให้หักผ่าน
แล้วมันไม่หักเหรอคะอ๋อ
บัญชีแต่ไม่หักครับ ไม่มีแจ้งยอดด้วยครับ
ไม่มีแจ้งอ๋อแล้วก็เราก็กลัวจะโดนปรับอย่างนี้ไหมคะ
กลัวใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนจะออกไปถามประชาชนที่เขาจอดรถกันอยู่ข้างนอกถามน้องๆข้างในนิดนึงวันๆคนที่เขาแวะเข้ามาข้างในเขาแวะเข้ามาทำอะไรบ้างคะ
อ๋อมาสมัครสมาชิกค่ะแล้วก็มาจ่ายเงินค่าผ่านทาง
อ๋อจ่ายผ่านตรงนี้ก็ได้เหรอคะ
อ๋อก็คือเขาไม่รู้วิธีการชำระเงินนะคะพวกหนูก็จะแนะนำให้เขาชำระเงิน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็วิธีการใช้งานอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงแรกๆเครียดกันไหมคะตรงนี้
คือช่วงแรกๆอะค่ะคือผู้ใช้ทางเขายังสับสนกับช่องทางแล้วทีนี้พอมีค่าปรับผู้ใช้ทางก็มาโวยวายที่จุดเยอะพอสมควรนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วน้องๆรับกับสถานการณ์ตรงนั้นยังไงช่วงแรกๆเครียดกันไหมคะ
ค่ะ เรา ก็เครียดค่ะแต่เราก็ให้ข้อมูลแนะนำกับลูกค้าไปอะค่ะพอลูกค้าเข้าใจเขาก็โอเคเขาก็เย็นลงอะค่ะ
ช่วงนี้ดีขึ้นไหมคะบรรยากาศ
ช่วงนี้ดีขึ้นค่ะเพราะว่าระบบเขาพัฒนาแก้ไขค่ะคือเพราะว่าตอนนี้ระบบคือมันก็เริ่มดีขึ้นนะคะเพราะว่าประชาชนเขามีปัญหาที่ให้เราแก้ในเรื่องของค่าปรับพอมีการอนุโลมค่าปรับไม่มีปัญหาก็เลยไม่เกิดอะค่ะ
ค่ะ เข้ามาแป๊บเดียวนะคะก็เห็นมีประชาชนแวะมาสอบถามข้อมูล 2-3 รายค่ะอันนี้เป็นส่วนของคนที่ใช้กันอยู่แต่ดิฉันก็มั่นใจว่ายังมีอีกหลายๆคนยังไม่สมัครเดี๋ยวจะได้ไปถามเขาด้วยว่าทำไมเขาถึงยังไม่สมัครใช้ระบบ M-Flow นะเดี๋ยวไปถามรถที่จอดอยู่แถวๆนี้กันค่ะ วันนี้มาแวะตรงนี้เพื่ออะไรคะ
ก็จะมาทำให้สำเร็จอะครับตอนนี้ยังไม่สำเร็จเลย
หมายถึงเราสมัครแล้วแต่ยังสมัครไม่สำเร็จ
ใช่ ครับผม
สมัครผ่านช่องทางไหนคะตอนแรกไป
ทางมือถือครับผม
ทางมือถือสมัครเองเลยใช่ไหมคะ
ครับ
มันติดปัญหาอะไรอะคะ
มันก็ยากอยู่
ค่ะค่ะ
ครับ ถ้าคนยิ่งไม่เข้าใจยิ่งยากใหญ่
เป็นสมาชิก M-Flow หรือยังคะ
ไม่ได้เป็นครับ
ทุกวันนี้ผ่านมอเตอร์เวย์ใช้ระบบจ่ายเงินยังไงอะคะ
อันนี้จ่ายเงินสดครับ
จ่ายเงินสดเหตุผลที่ว่าทำไมถึงยังไม่สมัคร M-Flow น่าจะเพราะอะไรคะ
บริษัทเขากำลังดำเนินการอยู่ครับ
ค่ะค่ะแล้วส่วนตัวเห็นเวลาช่องทาง
ครับ
M-Flow ต่างๆแล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะใช้บ้างไหมคะ
ก็อยากจะใช้อยู่นะครับ เพราะมันสะดวกดี ต้องจ่ายทีหลังเงี้ย
ค่ะค่ะ อยากใช้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นรถของบริษัท
ครับผม
ก็ต้องรอให้บริษัทเป็นคนตัดสินใจ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ จากจุดบริการบริเวณด่านทับช้าง1นะคะ เราเดินทางกันต่อค่ะ จะไปจุดที่ผู้ใช้ทางพยายามติดต่อเข้าไปกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
เราจะไปจุดที่หลายคนพยายามโทรหานั่นคือ call center นะคะ แน่นอนค่ะรถของเราก็สมัครเป็นสมาชิก M-Flow เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดี๋ยวเราจะเข้าช่อง M-Flow เลยนะคะ ก็สะดวกนะคะ จุดที่เรากำลังจะไปนะคะ จะเป็นศูนย์ควบคุมกลางหรืออาคาร CCB ของมอเตอร์เวย์นะคะ ซึ่งอยู่ที่ลาดกระบังค่ะ จากสาย 9 เดี๋ยวเราก็จะไปต่อสาย 7 เพื่อมุ่งหน้าไปที่อาคาร CCB ลาดกระบังค่ะ ใช้มอเตอร์เวย์หมายเลข 7 นะคะ มาถึงบริเวณกิโลเมตรที่ 21 คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นตึกใหญ่ๆ นี่คืออาคารศูนย์ควบคุมกลางของมอเตอร์เวย์ค่ะ หรือที่เราเรียกกันย่อๆเป็นภาษาอังกฤษว่า CCB นะคะ ในนี้นะคะจะมีทั้งเป็นศูนย์ควบคุมกลาง จะมี call center ของมอเตอร์เวย์ 1586กด7และมี call center 1586กด1ของ M-Flow ด้วย ผู้ใช้ทางหลายคนบอกว่าช่วงนี้โทรศัพท์เข้าที่สายด่วน M-Flow ติดยากมากหรือถ้าติดแล้วก็รอสายนานมาก เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราขอเป็นตัวแทนคุณผู้ชมเลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปที่ห้องที่ทำการของ call center 1586กด1จะเอาคำถามทั้งหมดที่ไปอ่านเจอนะคะ ไม่ว่าจะอ่านผ่านสื่อโซเชียลหรือว่าผู้ชมฝากถามมาไปถามว่าเขาจะมีคำตอบเรื่องของ M-Flow อย่างไรกันบ้าง ตามไปที่ชั้น 4 เลยค่ะ
M-Flow Call Center สวัสดีค่ะ เชียร์พารับสายยินดีให้บริการค่ะ ต้องการสอบถามข้อมูลด้านใดแจ้งได้เลยนะคะ
ในระบบของการตัดเงินของเราค่ะจะไม่ได้ตัดทันทีที่มีการผ่านทางนะคะ ตรงนี้อย่างเช่นคุณสุเทพมีการผ่านทางวันที่ 11 2 ครั้ง มันก็จะบันทึกรายการผ่านทางไว้ก่อน แล้วหลังจากนั้นนะคะหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วถึงจะมีการหักชำระเงินให้ผ่านทาง M Pass หรือ Easy Pass ที่คุณสุเทพได้มีการเลือกเอาไว้
ครับ M-Flow Call Center สวัสดีครับช่วยรับสายยินดีให้บริการครับ ครับไม่ทราบว่ากำลังเรียนสายอยู่กับคุณอะไรครับ
ตอนนี้อยู่กับน้องสองคนนะคะ น้องปูนกับน้องแอมนะคะ จากทีม call center ของ M-Flow เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนจะถามทั้งหมดที่ผู้ชมถามมาถามคำถามแรกก่อน เขาบอกว่ารอสายนาน บางทีโทรมาไม่ค่อยว่าง อันนี้จริงหรือเปล่าคะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันตรงเนี้ยครับผู้ใช้ทางติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยก็อาจจะทำให้บางท่านถือสายรอนานนิดหนึ่งนะครับผม
เรามีกี่คู่สายคะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เรื่องคู่สายค่ะ เดิมนะคะจะมีทั้งหมด 24 คู่สายค่ะ แต่ว่าเนื่องจากมีผู้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะคะ เราก็เลยมีการเพิ่มคู่สายค่ะจาก 24 เป็น 96 นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการด้วยค่ะ
แล้วที่บอกว่ารอเนี่ยรอสาย เห็นตรงนี้จะมีเป็นคิวบอกเลยว่ามีคิวรออยู่ที่เท่าไหร่ แต่มีเหตุผลใช่ไหมคะว่าทำไมต้องรอคิวนาน
เนื่องจากณตอนนี้นะคะก็คือหนึ่งเลยคือมีผู้ติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมาก แล้วก็ในแต่ละเคสนะคะใช้เวลาในการตอบหรือว่าอธิบายเหตุผลค่อนข้างจะนานนิดนึงค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยทำให้มีจำนวนคิวรอเยอะนิดนึงค่ะ
พี่ก็เคยโทรพี่ก็ถามนานนะ เพราะฉะนั้นอ๋อก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมสายรอนาน
ประมาณเวลาต่อคนเนี่ยคุยนานประมาณไหนคะ
ถ้าจะเป็นประมาณต่อคนก็ประมาณ10นาทีครับผม
โอ้ก็นานเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าบางเคสก็ดึงไปครึ่งชั่วโมงหรือว่า 1ชั่วโมงก็มีใช่ค่ะ
มากกว่านั้นก็มีนะ ค่ะเอาล่ะก็เข้าใจทั้งคนโทรเข้าใจทั้งคนทำงานด้วยนะถ้าเราจะมาสรุปทั้งหมดที่คนโทรมาณตอนนี้อันดับหนึ่งคนถามเรื่องอะไรมากสุดคะ
ตรงนี้จะเป็นเรื่องของการชำระเงินครับผมเพราะว่ามีผู้ใช้ทางบางท่านนะครับชำระเงินมาแล้วแต่ตัวระบบตรงนี้ไม่อัปเดตยอดให้
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยมีการ ผู้ใช้ทางก็เป็นการร้อนรนใจก็เลยมีการติดต่อเข้ามาตรงนี้ครับผม
ค่ะถ้าเรื่องของการระบบตัดเงินต่างๆเนี่ยเราจะให้คำแนะนำยังไงคะ
ครับตรงนี้แนะนำว่าถ้ามีการชำระเข้ามาแล้วครับก็รบกวนให้รอเว้นระยะการดำเนินการสักครู่หนึ่งครับผมให้ตัวระบบได้มีการดำเนินการปรับยอดให้ครับ
ค่ะรอที่ว่ารอสักประมาณหลักชั่วโมงหรือหลักวันหรือยังไงคะ
บางทีก็ประมาณ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงครับผม
อืมค่ะค่ะหลักๆก็คือให้รอหน่อย
ใช่ครับแต่ถ้ายอดตรงเนี้ยยังไม่ปรับปรุงอีกหลังจากที่รอมาแล้วครับก็ทางเราจะเป็นการรับเรื่องแล้วก็ตรวจสอบให้จากทีม
ใช่ไหมคะ อื ม
งานตรวจสอบหลังบ้านให้ครับผม
ค่ะ เพราะว่าหลักๆอย่างที่บอกว่าบางคนก็ร้อนใจเนาะอาจจะกลัวกลัวถูกปรับพอจะโทรมา
ใช่
call center ก็อาจจะรอสายนานหน่อยเพราะฉะนั้นหลักๆก็คือว่าถ้าเป็นห่วงกังวลเรื่องนี้ก็รอเรื่องของระบบหน่อย
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมติว่ารอแล้วเขายังไม่มีความชัดเจนเขาจะสามารถรอได้กี่วันนะคะ
ใช่ครับผม ตรงนี้ครับหลังจากจบสายสนทนาครับโดยส่วนมากแล้วทางเจ้าที่จะเป็นการประสานงานให้เลยครับผมถ้าหากว่าได้ข้อมูลตรงนี้อย่างไรแล้วครับเดี๋ยวก็จะมีการติดต่อกลับไปแจ้งผู้ใช้ทางด้วยครับผม
อืม ค่ะ ปัญหาคือแล้วคนที่โทรไม่ติดอะค่ะเขามีปัญหาเดียวกันเขาก็อาจจะมองว่าอ้าวแล้วเราจะให้คนติดต่อเรามาได้ยังไงเขาต้องทำยังไงอะคะ
ทางเรามีประมาณ2ช่องทางครับก็คือช่องทางแรกจะเป็นช่องทาง1586ตรงเนี้ยกด1จะเป็นของ M-Flow ครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งจะเป็นช่องทางของตัว LINE ครับผม
ค่ะก็ติดต่อเข้ามาได้
ใช่ครับ
ตอนนี้เราให้เวลากี่วันนะคะกว่าจะถูกปรับเพราะว่าเมื่อก่อนจำได้ว่า2วันต้องจ่ายแล้วเห็นรู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ท่านไหนจะตอบตรงนี้ดีค่ะ
ได้ค่ะก็คือส่วนในเรื่องของค่าปรับนะคะเนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะคะก็เลยมีนโยบายจากทางกระทรวงคมนาคมนะคะยืดระยะเวลาก็คือไม่ลดงดเว้นค่าปรับอะค่ะไปจนถึงวันที่31มีนาคมเลย
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวกับการเงินณตอนนี้ค่ะก็คือทางเราก็จะรับเรื่องแล้วก็รีบประสานงานให้นะคะแล้วก็
อื ม
อยากจะแจ้งผู้ใช้ทางทุกท่านนะคะว่าเรื่องค่าปรับตรงนี้คือไม่ต้องกังวลใจ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจนถึงวันที่31มีนาคม2565
ใช่ค่ะ
ก็คือคุณวิ่งผ่านทางไปได้แต่ไม่ได้หมายความว่าวิ่งฟรีนะค่าผ่านทางยังต้องจ่ายอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะยังต้องชำระอยู่
ต้องจ่ายภายในกี่วันคะ
ณตอนนี้ก็คือเนื่องจากงดเว้นค่าปรับแล้วอะค่ะก็คือยังสามารถชำระได้เรื่อยๆ
อืม ก็คือชำระได้เรื่อยๆแต่ค่าปรับที่พูดกันเหมาๆว่า5,000น่ะไม่มี
ใช่ค่ะ <chuckles>
ถึง 31 มีนาคม
ไม่มีค่ะ ใช่ถึง31 มีนาคมเลย
31มีนาคมไปแล้วอะไรจะเกิดขึ้นบ้างคะ
ก็คือเบื้องต้นนะคะของ M-Flow อะค่ะก็จะมีกำหนดระยะเวลานะคะให้ผู้ใช้ทางที่ผ่านทางไปแล้วเนี่ยชำระเงินตามกำหนดถ้าในกรณีที่ไม่ได้ชำระเงินตามกำหนดอะค่ะก็จะเกิดค่าปรับขึ้นค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราค่อยไปลงรายละเอียดกันทีนี้ถ้าเรามาเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยถ้าอยากจะสมัครต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับโดยช่องทางการสมัครแล้วครับเบื้องต้นจะมีทั้งหมด3ช่องทางครับผมโดยช่องทางแรกจะเป็นการสมัครผ่านเว็บไซต์ครับเป็น m4thai.com ช่องทางที่2ก็สามารถดาวน์โหลดเป็น mobile application เข้ามาได้เลยครับผมตรงนี้โดยค้นหาคำว่า M-Flow Thai ครับแล้วก็ช่องทางที่3เราสามารถ walk in ได้ที่จุดบริการเลยครับผมณปัจจุบันจะมีทั้งหมด7จุดบริการครับ
ค่ะ
จะเป็นด่านทับช้างขาเข้าขาออกจุดพักรถบางปะกงขาเข้าขาออกครับกรมทางหลวงพระราม6แล้วก็สำนักงานขนส่งพื้นที่4หนองจอกแล้วก็พื้นที่5จตุจักรครับผม
อ๋อขนส่งก็สมัครได้เหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วการสมัครรูปแบบที่ว่านี่ได้ข่าวว่าต้องใช้เอกสารเยอะอันนี้เป็นเหตุผลที่หลายคนอาจจะมีคอมเมนต์มาเหมือนกันว่า เขาบอกว่าบางคนใช้คำว่าสมัครยากมาก มันยากจริงหรือเปล่าคะ
ตรงนี้ทางเจ้าที่แนะนำว่าสมัครไม่ยากเลยครับผมแต่เนื่องด้วยตัวเอกสารตัวเนี้ยครับเนื่องจากว่าทาง
ค่ะ
M-Flow ครับจะเป็นการตรวจจับจากป้ายทะเบียนรถซึ่งอาจจะมีการขอข้อมูลในส่วนของตัวรถแล้วก็เอกสารตัวเนี้ยเพิ่มมากขึ้นนะครับผม
ค่ะค่ะเอกสารใช้อะไรบ้างคะที่บางทีอาจจะมีเสียงบ่นว่าเอ๊ะใช้เอกสารเยอะจังใช้อะไรบ้างคะค่ะเอาบุคคลธรรมดาก่อน
ครับ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาตรงเนี้ยเราจะต้องมาดูก่อนครับว่า ชื่อผู้ครอบครองรถเป็นของใครถ้าเป็นตรงกับผู้ที่สมัครตรงนี้ครับก็จะใช้สำเนาเล่มทะเบียนรถครับผมกับรูปถ่ายด้านหน้าของตัวรถในแต่ละขั้นตอนตรงนี้จะเป็นการกรอกข้อมูลแล้วก็มีการอัปโหลดเอกสารเข้าไปพร้อมกันด้วยครับผม
อืม ค่ะหรือถ้าไปที่ One Stop Service ก็เอาเอกสารเดียวกันนี่แหละ
ใช่ครับกรณีนิติบุคคลนะครับผมตรงเนี้ยก็จะมีเอกสารเราจะต้องมาดูก่อนครับว่านิติบุคคลตรงเนี้ยเป็นภาคธุรกิจหรือว่าไม่ใช่ภาคธุรกิจ ถ้าเป็นภาคธุรกิจเราก็จะขอเป็นหนังสือรับรองของบริษัทที่ออกมาไม่เกิน90วันครับผม
อืม ค่ะ
แล้วก็จะเป็น สำเนาบัตรประชาชนของคณะกรรมการผู้มีอำนาจลงนามทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะแน่นอนแหละที่คนที่บอกว่าทำไมใช้เอกสารเยอะจังแต่ถ้าเรามองในแง่เป็นกลางเนาะเวลาเราจะต้องไปสมัครอะไรก็แล้วแต่ในนามนิติบุคคลมันก็ต้องใช้เอกสารแบบนี้เหมือนกันเนาะก็ต้องใช้เหมือนกันแล้วมีคำถามหนึ่งเวลาพี่ไปตาม
ใช่
One Stop Service ก็มักจะมีคนถามว่าถ้าเขาขับรถคันนี้อยู่แต่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของรถล่ะทำยังไงคะ
เนื่องจากว่าถ้าเราไม่ได้เป็นผู้ครอบครองรถเองอะครับผมตัวเนี้ยเราจะต้องใช้ใบยินยอมจากผู้ครอบครองรถครับซึ่งแบบฟอร์มตรงเนี้ยทาง
อืม
M-Flow ก็จะมีให้ดาวน์โหลดด้วยครับผม
อ๋อค่ะแล้วก็มีคำถามตามมาเยอะนะบางคนเนี่ยอ้าวก็ลูกสาวผมอยู่ต่างประเทศรถคันนี้เป็นชื่อลูกสาวผมแล้วลูกสาวผมจะเซ็นยินยอมยังไงคำถามมันปลีกย่อยเยอะเหมือนกันเนาะกรณีนี้ทำยังไงอะคะ
ใช่ครับ ตรงนี้ถ้าเป็นกรณีเนี้ยครับสามารถทำเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เซ็นเข้ามาก็ได้ครับผม
อ๋อได้เหมือนกันใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ที่บอกว่าสมัครผ่านช่องทางทางเว็บไซต์ทาง
ครับ
mobile application อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบพี่เห็นเขาใช้คำนี้ใช่ไหมคะเต็มรูปแบบแล้วอีกแบบหนึ่งแสดงว่าไม่เต็มรูปแบบอันนั้นคืออะไรคะ
ครับ ตัวนั้นจะเป็นการสมัครผ่านในตัวของ LINE ครับผมเราเรียกว่า LINE OA นะครับตรงนี้จะมีช่องทางการชำระเงินก็คือเป็นการตัดผ่านบัตรเครดิตเท่านั้นนะครับผม
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเป็นการว่าเหมือนว่าเราสมัครเพื่อวิ่งผ่านทางในส่วนของข้อมูลตรงนี้ครับจะไม่สามารถเรียกดูรายการรถหรือว่าเรียกดูรายการผ่านทางต่างๆได้ครับผม
อ๋อพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าสมัครผ่านทาง LINE ไม่เรียกว่าเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบก็คือวิ่งผ่านทางแล้วก็ให้ตัดเงินผ่านบัตรเครดิตเท่านั้นใช่ไหมคะอันนั้นสมัครผ่าน
ใช่ครับ
LINE เท่านั้น
ใช่ครับผม
แล้วถ้าสมัครผ่านทางเว็บไซต์กับทางแอปพลิเคชันมีสิทธิพิเศษมากกว่าด้วยไหมคะหรือยังไง
ครับในส่วนของโปรโมชันตรงเนี้ยครับในกรณีที่สมัครผ่านในตัวของแอปพลิเคชัน หรือว่าทางเว็บไซต์ครับจะได้รับสิทธิ์วิ่งฟรีจำนวน2เที่ยวครับผม
ค่ะ
แล้วก็ทุกเที่ยวที่มีการผ่านด่านตรงนี้จะมีส่วนลด 20%ด้วยครับ
อืม ค่ะ
จากปกติแล้วรถ4ล้อจะอยู่ที่ราคา30บาทก็จะเหลือ24บาททุกเที่ยวเลยครับผม
อ๋อลดให้ 20%ค่ะ
ก็คือ 20%ตรงนี้นะคะจะมีโปรโมชั่นตรงนี้ให้ประมาณ 3 เดือนค่ะหรือว่าหมดจำนวนสิทธิ์นะคะ
อืม ค่ะ
แต่ส่วนในของ LINE OA อะค่ะก็คือเป็นแค่การผูกรถแล้วก็ผูกวิธีการชำระเงินค่ะยังไม่ใช่สมาชิกแบบเต็มรูปแบบเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ๋อ
จะไม่ได้โปรโมชั่นตรงนี้ค่ะแล้วก็ไม่สามารถดูรายการผ่านทางได้ค่ะ
ค่ะ แต่เห็นมี e-coupon ของเซเว่นนี่ใช่ไหมถ้าสมัครผ่านทาง
ใช่
ใช่ครับผม
ไลน์ จะได้อะไรบ้างคะ
ตรงนี้จะเป็น e-coupon ครับเราใช้ซื้อของในเซเว่นได้เลยครับผม
ค่ะมูลค่าเท่าไหร่คะ
60บาทครับ
แล้วให้กี่สิทธิ์หมดเขตเมื่อไหร่คะ
ตรงนี้จะมี50,000สิทธิ์ครับผม
อืมสรุปก็คือถ้าสมัครผ่านทางเว็บไซต์กับทางแอปพลิเคชันเรียกว่าเต็มรูปแบบเอกสารครบแต่ก็จะได้โปรโมชั่นต่างๆครบเหมือนกันและเห็นบอกว่าช่องทางการชำระค่าผ่านทางก็จะมีหลากหลายกว่าด้วยอย่างนั้นไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะช่องทางการชำระเงินก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะ
ค่ะ
คือสามารถเลือกเป็นชำระด้วยตนเองก็ได้หรือว่าตัดผ่านระบบอัตโนมัติก็ได้ค่ะ
อืมค่ะแล้วทาง
ใช่ค่ะ
LINE Official ล่ะคะจะต่างกันยังไงบ้างช่องทางการชำระ
ของ LINE Official นะคะ LINE OA ก็คือจะมีช่องทางการชำระเงินให้แค่1ช่องทางค่ะก็คือตัดอัตโนมัติที่เป็นในรูปแบบของบัตรเครดิตเท่านั้นค่ะ
ค่ะแต่ LINE Official เห็นบอกสมัครง่ายกว่าเพราะว่าไม่ต้องใช้เอกสารมาก
ใช่ค่ะก็จะสมัครง่ายกว่า
มันก็มีข้อแตกต่างตรงนี้แหละนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะคำถามที่2ถ้าเราจะมาสรุปคำถามอันดับ2ที่คนถามมากๆตอนนี้เป็นเรื่องอะไรคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นในส่วนของมีบัตร M-Pass หรือว่า Easy Pass อยู่แล้วครับสามารถใช้ด้วยกันได้เลยหรือไม่ครับผมจะต้องมีการสมัครเป็นสมาชิกของ
อืมค่ะ
M-Flow หรือเปล่า
ค่ะคำตอบคือ
ครับ ตรงนี้ครับถ้ามีบัตร M-Pass หรือว่า Easy Pass อยู่แล้วครับตรงนี้จำเป็นที่จะต้องสมัครสมาชิกของ M-Flow ก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในขั้นตอนการชำระเงินในขั้นตอนสุดท้ายตรงนี้ก็สามารถเลือกการตัดผ่าน บัญชี M-Pass กับ
อื
Easy Pass ได้เลยครับผม
ม ค่ะแต่ว่าถ้าสมัครผ่าน LINE อย่างที่บอกว่าก็คงจะเลือกช่องทางนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คือถ้าคุณเป็นสมาชิก
ใช่ครับ
M-Pass Easy Pass คุณก็ต้องสมัคร M-Flow ก่อนจะเป็นตรงนั้นนี่แหละเรามีคำถามนะคะเดี๋ยวถามน้องแอมหน่อยมีคนบางทีพี่ไปอ่านคอมเมนต์ข้างล่างเวลาเราดูเรื่อง
ใช่ครับ
M-Flow นะเขาก็บอกว่าเขาก็ใช้ M-Pass Easy Pass ดีอยู่แล้วทำไมเขาต้องมาสมัคร M-Flow ล่ะเชิญชวนตรงนี้หน่อยเพราะอะไรเขาถึงต้องมาสมัคร M-Flow ฮะ
ค่ะก็คืออย่างแรกเลยนะคะของเลน M-Flow ของเราค่ะจะไม่มีไม้กั้นเพราะฉะนั้นจะวิ่งเป็น Free Flow เลยนะคะไม่ต้องหยุดเพื่อที่จะ จ่ายหรือว่าสแกนโค้ดที่หน้าด่านนะคะอันดับที่2คือของ M-Pass Easy Pass อะค่ะรองรับแค่รถที่เป็นประเภท4ล้อเท่านั้นค่ะแต่ของ M-Flow เรารองรับรถทุกประเภท
ค่ะ
ค่ะก็คือวิ่งผ่านเลนเราได้หมดเลย
อืมค่ะ
ของ M-Flow เรานะคะก็คือจะมีข้อดีอีกนิดนึงนะคะตรงที่ว่ามีช่องทางการชำระเงินที่หลากหลายแล้วก็สามารถวิ่งก่อนแล้วค่อยจ่ายทีหลังได้ค่ะ
ค่ะ M-Pass Easy Pass นี่คือต้องจ่ายก่อน
ของต้องจ่ายณตรงนั้นเลย
เอาเงินไปสำรองในบัตรก่อนนะคะก็เป็นข้อแตกต่างกันเนาะอันดับ3น่าจะถามอะไรอีกคะ
ใช่ค่ะ
ก็อันดับ3ตรงเนี้ยครับก็ผู้ใช้ทางบางท่านที่ยังไม่ได้สมัครแล้วก็มีการเข้าช่องทางผิดเข้าไปตรงเนี้ยครับผม
อ๋อใช่ๆ
ก็จะมีการติดต่อเข้ามาสอบถามเป็นจำนวนมากเลยครับว่าชำระเงินทางไหนได้บ้างนะครับผม
ค่ะ ค่ะ นี่แหละแนะนำเลยค่ะชำระทางไหนคะ
ครับซึ่งปัจจุบันตรงเนี้ยจะมี2ช่องทางหลักๆโดยช่องทางแรกสามารถชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้เลยครับผมที่ 7-Eleven โดยการแจ้งหมายเลขป้ายทะเบียนรถครับผมตรงเนี้ยจะมีค่าบริการ10บาทแล้วก็ช่องทางที่2สามารถเข้าไปในแอปพลิเคชันหรือว่าทางเว็บไซต์ก็ได้ครับแล้วก็ค้นหาข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
วิ่งช่อง M-Flow แต่ไม่ใช่สมาชิกตัวระบบจะให้มีการใส่หมายเลขป้ายทะเบียนครับผมซึ่งตรงเนี้ยก็จะมีช่องทางการชำระเงินให้อยู่2ช่องทางครับจะเป็นผ่าน
ค่ะ
QR Code กับชำระผ่านบัตรเดบิตกับบัตรเครดิตนะครับ
ค่ะ อ๋ออันนี้พี่เคยทำเดี๋ยวเมื่อสักครู่ที่บอกว่าพอเราวิ่งผ่านทางไปปุ๊บเราไปที่เซเว่นเลยแสดงว่าเราไม่ต้องดาวน์โหลดอะไรเหรอคะไปเซเว่นแล้วบอกทะเบียนรถแค่นั้นเอง
ใช่ครับผมโดยปกติแล้วก็สามารถแจ้งกับพนักงานที่เซเว่นได้เลยครับผมว่าชำระค่าผ่านทาง
อ๋อ
M-Flow ครับ
โอ๊ยง่ายดีนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันว่าค่ะหลังจาก31มีนาไปแล้วก็ต้องไปจ่ายภายใน7วันไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเกิน7วันก็จะมีค่าปรับเนี่ย
อ๋อ ค่ะอ๋อเพราะฉะนั้นก็คือคำถามที่3ที่บอกว่าถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกแล้วหลงเข้าไปทำยังไงง่ายสุดข้อแรกเดินไปเซเว่นเลยแค่ไปบอกทะเบียนรถ
ค่ะ
แล้วต้องจำวันเวลาที่เราวิ่งไหมคะว่าเราผ่านวันไหนต้องขนาดนั้นไหมคะ
ตรงนี้ไม่ต้องครับผมแค่เราแจ้งเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือกับหมายเลขทะเบียนรถของเราครับ
อ๋อเหรอ อ๋อง่ายดีนะคะแล้วก็อันที่2ก็คือไปดูในแอปไปดูใน
ใช่
LINE ก็ได้มันจะมีบอกว่าผ่านทางโดยไม่ได้เป็นสมาชิก
ครับ ใช่ครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับผมก็สามารถเข้าไปที่ Allsoft Service ได้เลยนะครับตรงนี้จะมีเจ้าที่คอยแนะนำว่าจะต้องดำเนินการแล้วก็ค้นหาข้อมูลการชำระเงินอย่างไรด้วยครับผม
อืมค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าที่นั่นรับชำระไม่ใช่
ใช่ครับ
ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าหลากหลายช่องทางนะค่ะพูดถึงเรื่องของค่าปรับก็ยังมีคนถามอยู่เหมือนกันว่าที่มีข่าวว่าจะคืนเงินค่าปรับตกลงคืนหรือยังแล้วจะคืนครบทุกคนหรือเปล่าจะคืนช่องทางไหนคะ
ค่ะก็คือ ระยะเวลาในการดำเนินการคืนค่าปรับนะคะสำหรับท่านที่จ่ายเข้ามาแล้วนะคะในช่วงก่อนหน้านี้ก็จะมีการคืนให้กับทุกท่านนะคะเต็มจำนวนในส่วนที่เป็นของค่าปรับนะคะก็คือ การคืนก็คือจะคืนอัตโนมัติให้นะคะคืนเข้ากับช่องทางเดิมที่ลูกค้าชำระเข้ามาอันนี้ก็คือไม่ต้องกังวลใจนะคะก็คือจะดำเนินการให้ครบทุกท่านแน่นอนค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะพี่ดูจากข่าวเหมือนกันเห็นมีข่าวมาจากกรมทางหลวงนะวันที่ประมาณวันที่10ก็บอกคืนไปได้ประมาณ 80%แล้ว
ใช่
ก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้คำแนะนำอีกสักรอบสำหรับคนที่อาจจะยัง โทรเข้ามาแล้วไม่ติดเผื่อเขาอาจจะมีคำถามนอกเหนือจากนี้นะน้องปูนมีอะไรจะแนะนำมาฝากกล้องนี้ได้เลย
ก็โดยปกติแล้วจะแนะนำเป็นเรื่องของการชำระเงินนะครับก็คือว่าเวลามีการสมัครเป็นสมาชิกของ M-Flow ก็จะเป็นการเลือกรูปแบบการชำระเงิน2แบบแบบแรกก็จะเป็นแบบรายครั้งแบบที่2จะเป็นแบบรอบบิลครับผู้ใช้ทางตรงเนี้ยครับบางท่านนะครับยังเกิดความไม่เข้าใจอยู่สมมุติว่าวิ่งผ่านวันที่1โดยปกติแล้วถ้าเป็นการชำระแบบรายครั้งวิ่งผ่านด่านวันที่1ครับตัวระบบจะยังไม่มีการตัดเงินให้นะครับจะเป็นการตัดเงินให้หลังจากนั้น2วันครับผมก็คือวันที่2แล้วก็วันที่3ครับพูดง่ายๆคือเป็นการตัดเงินหลังวันที่สรุปยอดบิลครับผม
ค่ะ ก็คือถ้าเราสมัครให้เขาตัดเงินแบบไหนเขาก็จะตัดแบบนั้นเมื่อสักครู่พี่ไปที่ One Stop Service มีเหมือนกันรู้สึกเขาเรียกว่าตัดตามรอบบิลหรืออะไรนะอีกอันหนึ่งทุกวันที่ 1ถึง16อะไรสักอย่าง
จะเป็นแบบ ใช่ครับถ้าเป็นแบบรอบบิลจะมีการตัดรอบทุกวันที่1กับวันที่16ครับ
ใช่ใช่ค่ะแล้วเมื่อสักครู่ก็เจอลูกค้ารายหนึ่งเหมือนกันบอกว่าไม่เห็นตัดเงินเลยเขาเริ่มไม่สบายใจเขาเลยบอกว่าเขาขอมาเปลี่ยนให้แบบตัดทุกครั้งที่วิ่งจริงเลย
ใช่ครับเพราะว่าการตัดเงินตรงเนี้ยจะเป็นการตัดเงินให้หลังจากที่มีการสรุปยอดแล้วก็คือ2วันนะครับผม
อืม2วันก่อนใช่ไหมคะอ๋อแล้วมีคนบอกเหมือนกันบอกว่าเขาอยากจะให้มี
ใช่ครับ
SMS แจ้งเตือนทุกครั้งที่เขาผ่านตอนนี้เรามีการแจ้งเตือนลักษณะไหนยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะก็คือถ้าท่านที่เป็นสมาชิกนะคะจะมี notification นะคะแจ้งเตือนในแอปในบัญชีของลูกค้าอยู่แล้วนะคะทุกรายการที่วิ่งผ่านใช่ค่ะสามารถเปิดเข้าไปดูได้เลยค่ะ
อ๋อในแอปใช่ไหมอ๋อ แต่ลักษณะ SMS ทางมือถือยังไม่มีใช่ไหมคะตอนนี้
ถ้าเป็น SMS จะเป็นในเรื่องของการเงินมากกว่าค่ะก็คือเหมือนเป็นการสรุปยอดนะคะแล้วก็ส่งเป็น
อืม อ๋อ
SMS แจ้งให้กับผู้ใช้ทางว่ามีการสรุปยอดแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการส่งลิงก์
ค่ะ
e-bill ให้ค่ะเพื่อกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะ
อื ม ค่ะอ๋อเพราะฉะนั้นหลักๆตอนนี้ถ้าเรารู้ว่าเราผ่านวันไหนแต่ถ้าเราเป็นลักษณะของการสมัครเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบเราจะรู้อยู่แล้วว่าให้ตัดแบบไหนแต่ถ้าสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้สมัครเต็มรูปแบบอาจจะสมัครผ่านทาง LINE ก็จะต้องรู้แหละว่าถ้าเราผ่านนะเราก็ต้องไปเช็คผ่านทางแอปหรือทาง LINE ว่าเราผ่านเพื่อที่จะชำระเงินแล้วเรื่องของบัตรเครดิตก็ยังมีคนห่วงเรื่องข้อมูลส่วนตัวตั้งแต่วันที่รับสมัครแรกๆพี่ก็ไปเหมือนกันเขาก็บอกว่าเรื่องของข้อมูลบัตรเครดิตเขาก็กลัวเรื่องความปลอดภัยตรงนี้เหมือนกันเป็นห่วง เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ความมั่นใจกับผู้ใช้ทางหน่อยว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลที่ยังไงก็ปลอดภัยอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะตรงนี้ก็เรื่องการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลนะคะอันนี้ก็คือทางบริษัทให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็จะย้ำเตือนพนักงานทุกท่านด้วยนะคะว่าเราทำงานเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าค่อนข้างที่จะเยอะอะค่ะแล้วก็จะมีนโยบายที่ทางบริษัทด้วยว่าพนักงานนะคะที่เป็นฝ่ายปฏิบัติการนะคะ จะไม่สามารถนำมือถือหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆเข้าได้เลยเพื่อป้องกัน
อืม
ในระยะต้นนะคะ ในด่านแรกว่าไม่ให้มีข้อมูลรั่วไหลแล้วก็2นะคะก็คือจะมีคือในทางหลังบ้านนะคะก็จะมีการเก็บข้อมูลเป็นอย่างดีคือเจ้าหน้าที่ตัวเจ้าหน้าที่เองก็จะไม่สามารถเห็นข้อมูลทั้งหมดของลูกค้าได้ค่ะหรือว่าถ้าเป็นข้อมูล
อืม
Security ก็จะมีเป็นการ mark X เอาไว้อะค่ะก็คือไม่สามารถเห็นข้อมูลทั้งหมดหรือตัวเลขทั้งหมดของลูกค้าได้
นะคะเพราะว่าอันนี้คนเป็นห่วงเนาะยิ่งสมัยนี้บางทีมันชอบมีข่าวลักษณะโน้นลักษณะนี้อะก็มาถามให้เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าพี่ว่าอันนี้ก็น่าจะครบแล้วนะที่หลักๆที่คนอยากรู้กันสมัครยังไง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะอันนี้
ตัดเงินยังไง วิ่งยังไงไม่ให้เจอค่าปรับนะคะแล้วก็ช่องทางการชำระต่างๆก็น่าจะเป็นสิ่งที่ผู้ใช้ทางอยากจะรู้กันเนาะในนามของเพื่อนๆทีม call center มีอะไรจะฝากผู้ใช้ทางไหมคะช่วงนี้อาจจะรอสายกันนานหน่อย
ใช่ครับตรงนี้ก็ ต้องขออภัยด้วยครับผมที่ถือสายรอนานนะครับ ทางเจ้าที่เราก็ให้บริการเต็ม 100%เลยครับผม
ค่ะ24 ชั่วโมงไหมคะ
ใช่ครับ24ชั่วโมงเลยครับสามารถติดต่อมาได้เลยครับผม
โอ้ 24 ชั่วโมง นะคะนี่บรรยากาศตั้งแต่มาน้องๆเขาก็เสียงงุมงำงุมงำรับสายกันตลอดเวลาเลยนะเอาล่ะวันนี้เราก็เป็นตัวแทนประชาชนผู้ใช้ทางกันแล้วกันบางทีโทรศัพท์ไม่ติดวันนี้มาถามให้แล้วนะคะทุกคำถามที่คุณผู้ชมอยากจะทราบกันวันนี้ขอบคุณนะคะค่ะ วันนี้นะคะเราก็ทำหน้าที่แทนผู้ใช้ทางแล้วนะคะมาที่ call center 1586 กด 1 ของ M-Flow เห็นมีคำถามอะไรก็พยายามนำมาถามให้สรุปคร่าวๆกันอีกรอบทั้งเรื่องของการรับสมัครนะคะถ้าเป็นช่องทางของเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันอันนั้นก็อาจจะต้องใช้หลักฐานครบหน่อยแต่ก็ไม่ได้มากนะคะก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนรถแล้วเราก็ไปกรอกข้อความกันไปส่วนเรื่องของการชำระเราก็สามารถเลือกได้หลากหลายช่องทางแต่สำหรับบางท่านที่บอกว่าสะดวกสมัครผ่านทาง LINE Official อันนั้นก็ได้เหมือนกันแต่ว่าช่องทางการชำระเงินก็จะมีเพียงช่องทางเดียวคือบัตรเครดิตนะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องของการรับสมัครส่วนเรื่องของปัญหาที่เคยเกิดขึ้นเช่นว่าผ่านทางไปแล้วทำไมยังไม่มีการแจ้งเตือนหรือแจ้งเตือนมาแล้วทำไมยังไม่มีการตัดเงินวันนี้ก็ถามให้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเรื่องของการประมวลผลของระบบเพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่ะพอมีการประมวลผลเสร็จปุ๊บเราค่อยไปชำระค่าผ่านทางตามช่องทางที่เราเลือกมาแต่ถ้ามีปัญหาจริงๆนะคะเขาก็มีช่องทางให้เราโต้แย้งได้เช่นกันนะคะส่วนคำถามที่คนฝากถามกันมานะคะว่าถ้ามีประเภทอยากจะลักไก่เข้าไปใช้แล้วไม่ยอมจ่ายค่าผ่านทางอันนี้เขาก็มีเรื่องของตัวบทกฎหมายกันอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องของเงินค่าปรับที่หลายคนเป็นห่วงกันมากๆนะคะก็สรุปว่าผ่อนผันให้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 นะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่ผ่านทางแล้วยังไม่จ่ายค่าผ่านทางก็รีบไปจ่ายภายในวันที่ 31 มีนาคม 2565 ตามช่องทางที่เรานำเสนอกันมาตั้งแต่ต้นนะคะเพราะว่าตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2565 เป็นต้นไปก็จะเริ่มเข้าสู่ระบบจริงๆกันแล้วนะคะนั่นคือถ้าคุณผ่านทางภายใน 7 วันแล้วไม่จ่ายค่าผ่านทางอันนั้นก็ต้องมีเรื่องของการปรับกันแล้วค่ะเพราะฉะนั้นระหว่างนี้อยู่ในช่วงของการผ่อนผันไม่ปรับนะคะ
และสำคัญที่สุด M-Flow สายด่วนทำไมสายไม่ว่างทำไมรอสายนานเมื่อสักครู่พาไปชมแล้วนะคะบางท่านคุยถึง 30 นาทีเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เข้าใจทั้งผู้ใช้ทางที่โทรศัพท์มาแล้วต้องรอสายนานแล้วก็เข้าใจทั้งคนทำงานที่ก็ต้องคอยให้ข้อมูลกับประชาชนผู้ใช้ทางเอาเป็นว่าส่วนตัวดิฉันนะคะถ้าถามนะคะสมัครเถอะค่ะเราก็จะสะดวกในการใช้ทางส่วนที่ว่าคุณจะสนใจสมัครผ่านช่องทางไหนหรือว่าจะเลือกการชำระเงินรูปแบบไหนอย่างไรอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะคะวันนี้ก็เป็นตัวแทนของผู้ใช้ทางนะคะทั้งที่เป็นสมาชิก M-Flow และที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็มาหาคำตอบให้นะคะส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องรอติดตามนะคะวันนี้ต้องขอบคุณกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวงนะคะที่อำนวยความสะดวกในการถ่ายทำค่ะและฝากเช่นเคยนะคะฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้คนได้ดูเรื่องของ M-Flow กันมากๆรวมถึงฝากกดติดตามช่องของเราตรงนี้ด้วยนะคะเราจะได้มีคลิปดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะวันนี้ดิฉันกนิกาปทุมชาติและทีมงานของเราทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ